ไปแล้วอ่ะ ใช่ ไม่เห็นเลย
ขอจักบาทอ่ะ จ้าสองที่จ้ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
แม่เราอยากกลับบ้านละ เป็นเป็นน้ำมันสีเป็นสี สีน้ำมันสีดำ เป็นสี สีโทนเหลืองเข้มกันอ่ะ สี เข้มกันอ่ะ เป็นเหลืองเหลืองเข้มเข้ม เหลืองเข้ม อะไรไป ตอนหนูนอนอ่ะ เพราะว่าต้องทานเดี๋ยวจะ รูดแบบนี้นะ ไม่เป็นอะไร เพราะว่า ไม่เป็นอะไร เขาจะ
จะไปไหนครับ จะไปไหนครับ คุยเก่งจังเลยอ่ะ จะไปไหนครับ ชื่อเอ่อชื่อน้องอะไรลูก แล้วบ้านอยู่ไหนลูก
ไม่ได้
บ้านอยู่ไกลไหม อยู่ไกลไหมครับ คุยเก่งจังเลยอายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้ว สามปีหรือยัง เข้าโรงเรียนหรือยัง เข้าโรงเรียนหรือยังน้ำมันสีอะไรเมื่อกี้ได้ยินถาม น้ำมันมีสีอะไรลูก ที่เขาเติมอ่ะมีสีอะไร
สิ่งที่
สีดำหรือสีเหลือง
เข้มเข้ม
สีเข้มเข้มอ๋อช่างสังเกตนะเนี่ยคุยเก่งมากเลยอ่ะ ชื่อน้องอะไรครับ ชื่ออะไร มีชื่อไหม
อะไรของยาย
มีชื่อไหมลูก
แล้ว ไม่หยก
อ๋อ
ดัง
ซื้อหยก
ชื่อหยก อ๋อหยกมีสีอะไรอ่ะหยก สีเขียวหรือสีขาว เคยเห็นหยกไหม <laughs> คุยเก่งมากเลยอ่ะ เมื่อกี้รถเป็นอะไรก็ถามเนาะทำไมรถวิ่งช้า เออทำไมรถวิ่งช้า เมื่อกี้เห็นต้นไม้เหรอ ต้นไม้ใหญ่มากเลยใช่ไหม คุณยายก็เห็นต้นไม้เหมือนกันลูกใหญ่มากเลย ต้นใหญ่ใหญ่ มันอยู่บนรถใช่ไหมครับ เข้าไปไหนอ่ะ เขาต้นไม้บนรถใส่รถบรรทุกแล้วไปไหนครับ เอาไปปลูกหรือเอาไปทิ้ง เอาไปปลูกก็ได้เนาะ ต้นใหญ่มากเลย คุณยาย น้องหยก น้องหยก อ่ะคุณยายให้ตังค์ซื้อนมอ่ะยี่สิบบาทอ่ะคุณยายมา
ของครับ
ขอบคุณครับให้ตังค์ยี่สิบบาทคุยเก่งเป็นเด็กฉลาดนะเนี่ย เด็กฉลาดฉลาด ใหม่สิพูดใหม่สิ
เลยครับ
อ๋อขอให้หนูเรียนเก่งเป็นเด็กดีรวยๆเหมือนกันนะครับ
ก่อนของครับ
<laughs> เก่งมากเลยอ่ะ เป็นเด็กฉลาดนะ โตขึ้นเรียนเก่งมากเลยนะเนี่ยคิดว่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อสาธุค่ะ
ไปทำบุญกฐินมา
ใจบุญจังเลยค่ะ